ต้อยติ่ง Channel
R U next. Run.
สวัสดีครับ 안녕하세요นะครับกับช่องต้อยติ่งนะครับ วันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเราจะมา react รายการ R U Next นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คลิปที่แล้วครับเรา react เพลง Bad Boy ไปแล้ว วันนี้เราจะมา react เพลงต่อไปนั่นก็คือ DALLA DALLA ของ ITZY นะครับ ซึ่งก็มีสมาชิกทั้งหมดเออ สามคนเหมือนเดิมก็คือ อีโรห้า เฮเฮวอนแล้วก็ จี จีฮอนนะครับ ถ้าอ่านชื่อใครผิดขอโทษด้วยครับ เพราะมันเป็นภาษาเกาหลีนะไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ยังไงก็ฝากเพื่อนๆแก้มาครับ หรือว่าใครที่ชอบใครเชียร์ใครในทีมนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำให้เสียเวลานะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าทีมนี้ทำออกมาได้จับใจจับจิตช่องต้อยติ่งขนาดไหนนะครับ ก็ไปดูกันเลย let's go โอ้สายตาสวยมาก สายตาดีมากเลยอะ feeling อารมณ์ คนนี้สวยจัง ใครอะ อีโรห้าสวยมากเลยทุกคนขยับแล้วยิ่งสวย ยิ้มแบบยิ้มสวยมากเลยอะ จีฮยอนก็น่ารักมากเลยอะ น่ารักมากเลยหน้าแบบน่ารักมากเลยอะ เฮเฮวอนคือเสียงมีเสน่ห์มากเลยทุกคน เสียงดีมากเสียงคนนี้มีเสน่ห์มากเลยเฮวอน เสียงมีเสน่ห์มาก I love myself สวยมากทีมนี้ยิ้มมีเสน่ห์น่ารักแบบต่างกับทีมที่แล้วเลยที่แล้วจะแบบมีเซ็กซี่นิดนึง อันนี้จะแบบน่ารักเลย คนนี้สวยมากเลยอ่ะ อีโรห้าเหรอทุกคน โอ้ยจีฮอนแรปดีมาก โอ้ยอีโรห้าก็แรปดี โอ้ ผมหลุดแล้วเต้นแรงมาก น้องเฮยอนผมหลุดแล้ว โอ้ยอันนี้ก็หลุดแล้วอะเขาเรียกอะไรนะไอที่เป็นไมค์อะทุกคน เต้นแรงกันทุกคนเลยอะผมก็หลุด แต่เสียงมีเสน่ห์จริงๆเฮวอนอะ หรือแฮวอนครับ ถ้าฉันออกชื่อใครผิดขอโทษด้วยนะ รู้สึกว่าจับใจคืออีโรห้ามากเลยอะกับไฮเยวอนนะทุกคน <coughs> ว้า ดีมาก ก็สำหรับทีมนี้ครับหลังจากดูจบไปก็คือเพลง DALLA DALLA ของ ITZY นะครับก็ความรู้สึกแรกหลังที่ดูจบก็คือแบบว่าสดใสมากก็คือทีมนี้ทำแบบว่าทำมาได้แบบว่าสดใสแล้วก็น่ารักสุดๆแล้วคือ character ของทุกคนคือดีมากๆแต่ที่สำคัญคือทุกคนเต้นแรงมากทีมนี้เต้นจนแบบว่าไอ้ไม้ด้านหลังครับที่เสียบด้านหลังหลุด ผมที่มัดมาหลุดคือแบบว่าใส่แรงใส่หนักกันจริงๆนะครับแล้วก็สมาชิกทีมทุกคนมีออร่ามีเสน่ห์มากๆเลยแบบว่าเวลายิ้มแล้วน่ารักที่สำคัญคือ อี อีโรห้าครับกับเฮวอนหรือเฮเยวอนนะทุกคนแบบชอบมากเลยหน้าแบบหน้าแบบ unique แล้วก็สวยมากๆแล้วที่สำคัญเฮเฮ เฮเฮวอนหรือเฮเยวอนเนี่ยครับทุกคน เสียงดีมากแบบว่าเวลาร้องมันจะแบบ มันบอกไม่ถูกมันจะขึ้นจมูกมันจะแหบแหบมันจะใสๆยังไงไม่รู้มันแบบว่ามันมีเสน่ห์มากๆเลยทุกคนแล้วแบบว่าฟังแล้วเออเหมาะกับการไปร้องเพลงในหลาย ๆ รูปแบบก็รอเชียร์น้องนะครับว่าอนาคตเนี่ยน้องจะไปร้องเพลงไหนเสียงจะเป็นยังไงในแต่ละเพลงนะครับเพราะเป็นคนที่เสียงมีเอกลักษณ์มากๆอีกคนหนึ่งคืออีโรห้าขอพูดก่อนคือว่าชอบมากเลยอ่ะคือแบบว่าเวลายิ้มแล้วคือมีเสน่ห์มากๆคือตอนอยู่นิ่งๆนะทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นอะไรแต่พอยิ้มมาคือทุกคนออร่าจับมากรู้สึกว่าถ้าอยู่ในรายการมากกว่านี้นะออร่าจะมากกว่านี้เลยทุกคน แล้วก็อีกคนหนึ่งคือจีฮยอนนะครับคือแบบ หวานน่าน่ารักมากใครแบบว่าใครที่เป็นชอบแบบสายน่ารักน่ารักหรือคนที่ชอบน้องๆนะคนนี้เหมาะมากเลยทุกคนแล้วแบบว่าหน้าแบบเวลาแบบทำแบบเปลี่ยน react สีหน้าก็เปลี่ยนได้ไวเปลี่ยนได้เร็วแบบว่ามีทั้งหลาย character อยู่ในตัวเองนะครับก็สึกรวมๆก็ทำมาได้ดีมากๆซึ่งก็ชอบทีมนี้มากๆนะครับก็ถ้าเถียงว่า pick ใครในทีมนี้เซนขอ pick เออ เฮวอนกับอีโรห้าสองคนนะครับรู้สึกว่าจับจิตจับใจช่องต้อยติ่งมากๆนะครับรู้สึกว่าเงินก็บอกว่าน่าจะไปได้ไกลแน่นอนนะครับก็สามารถขอเพลงนี้ขอ pick สองคนนะครับงั้นก็ฝากติดตามเพลงต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่เข้ามาขอบคุณนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ